สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ นะ เอาหลวงพ่อ มุ่ยนะครับ วัดป่าระกำเหนือนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนี่เป็นเกจิดังนะหลวงพ่อมุ่ยวัดป่าระกำเหนือเนี่ยท่านสร้างพระ ปิดตาเนื้อนมเขาเรียกว่าเนื้อเป็นนมวัวนมควายนมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ได้ข่าวแต่ท่านเก่งนะท่านมีการสร้าง คือเกจิองค์นี้เนี่ยท่านสามารถเขียนยันปัทมังเป็นอิทธิเจอะไรอย่างเงี้ยเวลาท่านมาแล้วก็ลบแล้วก็มาอุด ในพระเครื่องของท่านโดยเฉพาะเนี่ย พระรูปหล่อรุ่นแรกของท่านเนี่ยนะสร้างเมื่อปี35เนี่ย อันนี้อุดผงนมควายนมอะไรที่เขาพูดกันนะที่เขาตามประวัติการสร้างนี้ดีแน่ๆ นะคนนครรู้ดี นครศรีธรรมราชรู้ดีว่าเนี่ยคือสุดยอดเกจิอาจารย์เบอร์ต้นๆของจังหวัดเหมือนกัน นะ ท่านเป็นเกจิที่มีความ เขาเรียกว่าอะไร มี คาถาครบ ปลุกเสกวัตถุมงคลอะไรก็มีความเข้มขลัง พระเครื่องของท่านแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับโดยเฉพาะรุ่นแรกๆนะโอ้โหตอนนี้ราคาก็เป็นหลักหมื่นไปแล้ว นะบางองค์อาจจะบางรุ่นอาจจะเป็นหลัก หมื่นกลางๆละนะ แต่รุ่นนี้ยังอยู่ประมาณพันกลางพันนะหลัก 3,000 5,000 4,000 5,000 หมื่นอย่างนี้ที่สวยก็อาจจะเป็น พันปลายไปละ นะครับ แต่ถามว่ายังหาได้ไหมก็ยังหาได้ นะก็ยังพอหาได้ พระเครื่องท่านมีหลายรุ่นนะครับหลวงพ่อมุ้ยนะหลวงพ่อท่านมุ้ยเนี่ยวัดป่าระกำเหนือนะ ท่านก็จะมานะคล้ายๆกับ นะ วัดบางไทรก็จะมีหลวงพ่อเนียมเห็นไหมหลวงพ่อเนียมหลวงพ่อมุ้ยเนี่ยเป็นเกจิผมว่าน่าจะเป็นยุคใกล้ๆกันนะ ใกล้ๆกันวัดบางไทรก็หลวงพ่อเนียมวัดป่าระกำเหนือก็หลวงพ่อมุ้ย คนนครเขาก็จะรู้จักกัน นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆเจอเพื่อนๆต้องเก็บ เพื่อนๆต้องเก็บนะ ไอ้ของอย่างนี้ไม่มีให้เห็นบ่อยๆผมไม่แน่ใจว่าผมเคยทำคลิปรุ่นนี้บ้างหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรนะเอาวันนี้เอามาทำให้มันชัดเอามาทำให้เพื่อนได้เห็นให้มันชัดขึ้นนะอาจจะใช้ เวลาในการ ทำคลิปเนี้ยอาจจะสั้นกว่าคลิปกันก่อนและได้มองเห็นพระมากกว่า เพื่อนเข้าใจไหมครับว่า ผมเนี่ยนะ มานั่งคิดดูนะวันก่อนผมเคยพูดว่าไอ้คลิปก่อนหน้าโน้นนะเคยบอกว่าอยากจะ นำพระเครื่องที่มีเนี่ย นะมาให้เพื่อนได้ เช่าหาแล้วก็ แบ่งปันไปในราคาที่พอจับต้องได้นะหลักร้อยกลางพันต้นอย่างเงี้ยนะครับ คือสามารถที่แบบว่า เพื่อนโอนเงินมาผมโอนพระไป เป็นการแลกเปลี่ยนกัน อย่างน้อยเนี่ยผมก็จะ ได้แบ่งปันพระเพื่อให้เพื่อนๆนะที่ชอบบางคนอยากจะได้บางคนก็อยากจะเช่าแต่บางอย่างที่บอกว่าอยากเช่าอยากชอบบางทีผมให้เสนอราคามาก็ไม่เสนอกัน คือราคามันบางทีมันอย่างพระกรุอย่างเรื่องพระเกจิดังๆหรือพระที่มันมีราคาสูงเนี่ย ผมไม่อยากจะให้ท่าน นะเช่าหาผ่านช่อง YouTube ผ่านช่องอะไรเลย เพราะอะไร ท่านไม่ได้ดูแล้วท่านโอนเงินมาท่านได้รับของไปก็ไม่สบายใจผมคนขายคนปล่อยของอะ ถ้ามันมีราคาแพงหลักพันกลางขึ้นหรือเป็นหมื่นหลักหมื่นต้นหมื่นปลายอะไรแล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องมาดูพระกันเพื่อน นะครับผมไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาเช่าพระโดยผ่านโดยการที่ไม่ได้ดูแต่ว่า นะครับถ้าในราคาหลักร้อยกลางหลักพันต้นๆอย่างเงี้ยนะพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า500 1,000 2,000 3,000อะไรอย่างเงี้ยมันพอที่จะ รับผิดชอบความเสียหายได้ และสิ่งที่นำมาปล่อยก็คือมันมีความชัวร์แน่นอนแหละคือพระแท้ และเป็นพระดีเพราะราคามันไม่ได้ผมบอกเลยราคามันสอดคล้องกับพระใหม่พระเก่าพระอะไรที่มันอยู่ประมาณอย่างเงี้ยคือมันสอดคล้องกับราคาตลาดน่ะ ถูกไหม และอีกอย่างเนี่ยเป็นพระพื้นที่ของท่าน แต่ท่านเช่าพระพื้นที่ของท่านท่านก็ น่าจะดูเป็น ดูแป๊บเดียวก็รู้ ดูไม่ต้องดูยากอะครับดูพระเนี่ยดูแป๊บเดียวเราก็รู้แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านสนใจองค์ไหนรุ่นไหนนะถ้าในคลิปต่อๆไปเนี่ยหรือว่า ในเดือนต่อๆไปเนี่ยผมเอามาทำคลิปแล้วก็แนะนำแต่ละ รุ่นแต่ละรุ่นไปท่านสนใจท่านก็ ทักเข้ามา ถูกไหมแล้วก็ส่งรูปเพิ่มเติมให้ท่านดู นะครับ ถูกไหมครับ อย่างนี้ดี ผมก็จะได้แบ่งปันพระเครื่องให้เพื่อนๆบางคนมีถามมาเยอะอยากได้จากองค์โน้นอยากได้รุ่นนี้แต่บางทีเนี่ยบางรุ่นบางพิมพ์บางอย่างมันก็มีราคาสูงเกินที่จะ มานั่งบอกว่าเอ้ยผมจะให้เปิดอย่างเงี้ยนะผมถามว่า ถ้าหลักหมื่นต้น หรือพันปลายๆหรือหมื่นกลางๆโอ้โหอย่างนี้ท่านจะเชื่อได้ไงว่าโอ้จะได้ของดีของท่านต้องดู ท่านต้องเรียนรู้ท่านต้องรู้จักท่านต้องมาเห็นของ นะสภาพมันบางทีเนี่ยมองในโทรศัพท์กับมองในตัวจริงมันอาจจะต่างกันก็ได้ นะครับ เพราะแสงของนะแสงหรือมุมมองของในเครื่องโทรศัพท์บางทีมันมองมันอาจจะไม่ทำนะบางทีถ่ายรูปสวยกว่าตัวจริงก็มีบางทีตัวจริงสวยกว่าในรูปก็มี นี่คือข้อเท็จจริงไงผมไม่อยากให้เพื่อนๆโดนแบบว่า มีความรู้สึกว่าเอ้ย การซื้อหาผ่านออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่สินค้าที่มันแบบว่า ใช้แล้วมันนะทุกคนต้องการพระเครื่องไปเนี่ยก็อยากจะได้มีพระแท้พระดีพระมีพุทธคุณ หรือเป็นพระที่ต้องการมีความ คือหายากอยากจะได้อยู่แล้วอะแต่พอมันนะแต่พอมีคนมาลงให้เห็นเจอก็อยากได้ อันนี้ไม่ผิดครับอันนี้ไม่ผิดหรอกเป็นพระบ้านท่านเป็นพระที่ท่านรู้จักเนี่ยท่านเช่าไปท่านก็สบายใจได้อยู่แล้ว ถูกไหม แต่ถ้ามันสูงไปราคามันแพงมากไปท่านกล้าเสี่ยงเหรอท่านจะเสี่ยงเลยนะครับให้มาดูนะมีเวลาก็แวะมาดู หรือจะส่งตัวแทนมาดูก่อนนะผมก็มีนะผมเคยมีเพื่อนเคยสมัยก่อนพี่ผมนะ คืออยากได้ก็มาดูกันส่งตัวแทนมาดูนัดเจอกันแล้วก็ ชอบใจแล้วก็ตกลงราคากันตามที่คุยก็โอนกันจ่ายเงินแล้วก็เอาพระกลับไป อย่างนี้สบายใจกว่า <coughs> แต่ถ้าเป็นหลักร้อย นะร้อยกลางๆพันต้นๆอย่างเงี้ยโอเคเพื่อนนะ ไอ้อย่างผมทำไปถ้าผมขายผมก็จะไม่ให้เสียชื่อหรอกผมจะมาเสียชื่อเพื่ออะไรเนี่ยนะให้มันเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางกับเงิน500เงินพันเงินไม่กี่บาท ถูกไหมครับ คือเพื่อนก็ต้องสังเกตว่าขายแล้วมันสอดคล้องกับราคาตลาดราคาที่มันจับต้องได้แล้วมันเป็นไปข้อเท็จจริงหรือเปล่าไม่ใช่ถูกก็ถูกเกินไป นะแต่เป็นผ้าที่มันมีราคาและขายถูกๆอย่างนี้ก็ไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นผ้ากลางๆและขายแพงๆอันนี้ก็ไม่ได้อีกมันก็เวอร์ไป มันไม่สอดคล้องกับการตลาดไงที่ผมบอกอ่ะการตลาดกับราคาพระมันก็ต้องมีความสอดคล้องกัน มีความเป็นในแนวเดียวกันอ่ะ พระหายาก demand supply มันก็ต้องมีราคามันต้องสูง ถ้าสร้างน้อยพระมีเนื้อพิเศษขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจ นะครับอันนี้คือหลักการตลาดที่มันไม่ต้องเถียงกันนะไม่ต้องทะเลาะกันนะสวยพระสวยก็มีราคา พระสวยนะสวยกว่าที่คุณขายกันดำๆหมิ่นๆเดี๋ยวก็มันก็ราคามันก็ด้อยลงนะครับนี่คือข้อเท็จจริง นะ ผมคิดว่าผมน่าจะนะ อยากจะเอามาปล่อยให้เช่าในช่อง YouTube เหมือนกัน แต่ว่าก็รอนะฮะให้เพื่อนๆติดตามให้กันเยอะๆขึ้นมาหน่อยนะติดตามขึ้นหลักพันขึ้นหลัก 2,000 3,000 คนน่ะผมถึงจะเอามา อย่างน้อยเนี่ยทำคลิปลงไปเพื่อนที่ตามก็จะได้รู้ว่าชอบองค์ไหนหรือถ้าเกิดในระหว่างที่ทำคลิปอยู่เนี่ยในระหว่างที่ ลงคลิปไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเพื่อนๆเจอองค์ไหนชอบรุ่นไหนก็ ทักเข้ามานะทักเข้ามาถือว่าเป็นการ นะ แสดงความต้องการเข้ามาผมชอบรุ่นนี้รุ่นนี้ครับหรือว่ารุ่นไหนท่านดูคลิปไหนท่านก็แสดงคอมเมนต์เข้ามาแล้วผมอ่านว่าไอ้รุ่นนี้ถ้าราคามันพอไปได้ก็ปล่อยให้นะเพราะว่ามันจะมีรุ่นผสมกันนะมีทั้งแพง ไม่แพง นะแต่ถ้าแพงเกินที่มันจะต้องมา ขายในออนไลน์ผมก็ไม่ทำ แต่ผมแนะนำให้แค่นั้นแหละถ้าเจอกันจะซื้อก็ต้องมาเจอกัน ต้องเห็นหน้าต้องเห็นของ นะครับโอเคเพื่อนๆดูเนี่ยไหม เห็นไหมเนี่ย ไอ้อย่างนี้นะเพื่อนเห็นไหม ผมดูก็นะ ผ้าสวยมากสภาพแบบไม่ผ่านใช้เลยผ้าอยู่ในกล่องด้วยนะครับเนี่ยอยู่ในกล่องนะเพื่อนๆนะเห็นไหม เขาอุดนะอุดนมน้ำนมวัวน้ำนมควายอ่ะเขาบอกน้ำนมควาย นะเป็นทองแดงรมดำสวยนะเป็นรุ่นแรกด้วยเนี่ย เห็นไหมครับเป็นรุ่นแรกเพื่อนก็จำพิมพ์จำแบบจำลักษณะของหลวงพ่อให้ได้ นะเขาเรียกว่าจำพิมพ์จำรูป กายภาพเนี่ยนะ ให้ได้ถ้าจำได้แล้วเนี่ย นะการเช่าหาหรือว่าการที่เราจะ ไม่พลาดในการ ซื้อในการเช่าก็ มีมากขึ้นเห็นเพื่อนดูนะเห็นไหมเนี่ยลักษณะกล่องผมให้ดูกล่องผมให้ดูกล่องก่อน เห็นไหมเนี่ยกล่องเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรที่ระลึกพ่อท่านมุ้ยเห็นไหมฮะเนี่ย วัดป่าละกำเหนือเนี่ยปากพนังนคร เห็นไหม นี่กล่องเนี่ยทำผิดเห็นไหมเนี่ยกล่องทำผิดเห็นไหม เขียนว่าเนี่ยอำเภอปากพนังแต่จังหวัดนะนี่ก็เป็นแบบว่า ฮะ เพื่อนจำไว้นะเห็นไหมเห็นไหมนี่ผมเพิ่งมาดูนะเห็นไหม จังหวัดนครสวรรค์เห็นไหมอำเภอปากพนังไม่ใช่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช นะ ถ้ากล่องแบบนี้เป็นของแท้เพื่อนก็ต้องดูว่าถ้ามันมีเปลี่ยนมาเป็นกล่องใหม่แล้วเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชอาจจะเป็นของเจ ก็ได้เห็นไหมเนี่ยครูบอกนะการสังเกต นะครับนะจำนะจำกล่องนะจำกล่องนะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมกล่องเป็นอย่างนี้ เพื่อนเห็นไหมครับเนี่ย นะเพื่อนดู นะกล่องนี้จังหวัดนครสวรรค์ปากพนังปากพนังมันจังนคร ศรีธรรมราชนะครับ เป็นเหรียญพ่อมุ้ยเป็นหล่อรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยรุ่นแรกนะ เพื่อนๆจำให้ดีๆจำให้ดีๆนะครับ เจอแล้วรีบเช่า ตอนนี้ผมว่าราคาก็อยู่น่าจะประมาณพันกลางๆแล้วดีไม่ดีต่อไปจะเป็นพันปลายละหมื่นต้นนะครับ ยังหาได้อยู่รุ่นนี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ